มื้อเที่ยงนี้เรามีนัดกับวัยรุ่นข้างเขียงไปปะทะกันที่ร้านลาบลุงตรีขอนตาลอำเภอแม่ริมนะครับ ต้องไป ใส่เสียง เข้าซอย ซอยห้าขอนตาล มากับวัยรุ่นข้างเขียงนะครับ ยุคแปดสิบ <laughs> วัยรุ่นผมบาง
คือนั้นผ่านข้อนี้นะ
ทางร้าน
เสร็จปุ๊บเอ่อลงชื่องบการเงิน
อุปกรณ์เครื่องใช้จานชามสะอาดสะอ้านนะครับ
อ่า
เมนูอาหาร
เอส ที Radio ลำปาง
อันนี้ลาบอย่าง
สองครับ ลาบเนื้อดิบครับ
ลาบเนื้อดิบ
ปิ๊กส่งงบปิ๊กไหมยัง เอสที
อันนี้คืออะไรครับ
Radio ลำปางแป้งนมย่างครับ
แป้งนมย่าง
กินส้มหมกใส่ไข่ครับ อย่างนั้น
โอเค
ผู้ตามให้หน่อยที่คุณเออ่ะเอการวิชา
ของเด็ดทางเหนือครับ มะแขวนดองครับ อาหารเด้าลิ้นครับ มะแขวนดอง
ทานกับลาบนะครับ
ครับ ไปบอลไปทำไอ้อย่างที่หน้ามาวะ
ก็โบท็อกซ์นิดหน่อย ฉีดหน้าขาวกับฉีดลบ รอยฝ้าเหี่ยวย่น ประมาณแปดสิบเข็ม ได้สองวันละ
อ๋อตรงหน้าอย่างเดียว
หน้าอย่างเดียว
อ๋อลืมคอ